โปรแกรมจิตใต้สำนึกก่อนนอน ฟังก่อนนอนต่อเนื่อง 21 วัน ชีวิตเปลี่ยน และเมื่อครบ 21 วัน คุณอาจจะรีเซ็ตในเซตที่ 2 ทุกๆ 21 วัน ในขณะที่คุณฟัง คุณนอนหลับไปเลย และพูดตามในใจ อนุญาตให้ตัวเองพูดตามในใจ แล้วหลับไปเลย ปล่อยให้จิตใต้สำนึกได้ทำการรับโปรแกรมนี้เข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณ ขอบคุณเงินในวันนี้ที่ทำให้ฉันมีความสุขกับชีวิต ขอบคุณเงินทุกบาทที่งอกเงยและเติบโตในบัญชีของฉัน ขอบคุณเงินทุกบาทที่ไหลเข้าบัญชีอย่างทันใจทุกวัน ขอบคุณความมั่งคั่งเหลือเฟือที่เข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ฉันเป็นคนมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันดึงดูดเงินอยู่เสมอ ฉันโชคดีในทุกๆวัน ทุกสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นกับฉันในทุกๆวันเสมอ ฉันสร้างรายได้มหาศาลอย่างง่ายดาย ฉันมีโชคดีอย่างมากมาย เงินไหลเข้ามาอย่างมากมายในชีวิตฉัน เงินไหลเข้ามาต่อเนื่องในบัญชีฉัน ฉันขายดีทุกๆวัน ฉันมียอดค่าสินค้าและบริการทุกๆวัน ทุกๆวัน ฉันคือคนสำเร็จ เงินมหาศาลเข้าในบัญชีฉันตลอดเวลา เงินอำนวยความสะดวกสบายให้กับชีวิตของฉัน ฉันรู้สึกยอดเยี่ยมกับคุณภาพชีวิตในทุกๆวันที่เงินมอบให้กับฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณเงินที่เดินทางมาหาฉันอยู่ตลอด ฉันขอบคุณเงินที่ทำให้ชีวิตของฉันมีแต่ความสุขในทุกๆวัน ทุกๆเวลา ฉันใช้เงินอย่างเห็นคุณค่าในทุกๆวัน ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันดึงดูดเงินอยู่เสมอ และเงินก็พยายามดึงดูดฉันในทุกๆวัน เช่นเดียวกัน ฉันเป็นอภิมหาเศรษฐีแล้ว ฉันเป็นอภิมหาเศรษฐีที่มีเงินล้านในบัญชีอย่างมากมาย ฉันได้รับความสุขจากเงินเรียบร้อยแล้ว ฉันได้คุณภาพชีวิตใหม่เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณจักรวาลนำเงินมาให้ฉันอย่างง่ายดาย และขอบคุณตัวฉันเองที่เป็นคนอัจฉริยะด้านการเงิน การงาน ความสัมพันธ์ ฉันเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันเป็นคนที่มีความมั่นใจสูง ฉันเป็นคนที่มีเสน่ห์ ฉันเป็นที่รักของคนทุกคน ฉันเป็นคนพูดเก่ง ฉันเป็นคนพูดมีเสน่ห์ วาจาของฉันเสกสร้างเนรมิตความจริงขึ้นมา ด้วยปาฏิหาริย์แห่งจักรวาล ฉันมีเสน่ห์ในด้านวาจา ไม่ว่าใครได้ฟังเสียงฉัน ก็หลงใหลฉัน เป็นที่รักและนำเงินมหาศาลมาให้ฉันมากมาย ฉันเป็นคนแข็งแกร่ง ฉันเป็นคนกล้าหาญ ฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยม ฉันมีความเป็นผู้นำสูง ฉันรู้สึกสงบในทุกๆวัน จิตใจของฉันมีความสุขทุกๆวัน ไร้ความกังวล มีแต่ความมั่งคั่งเหลือเฟืออยู่ภายในจิตใจ จิตใจเป็นไปด้วยความผ่อนคลาย เบาสบาย รู้สึกดีกับตัวเองทุกๆขณะ ทำให้สุขภาพร่างกายของฉัน แข็งแรง ทุกๆอวัยวะทำงานสมดุลกัน อย่างสมบูรณ์แบบ ชีวิตของฉันมีความสุขอยู่กับปัจจุบัน ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่ง ฉันอยู่กับปัจจุบัน ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่ง จิตใจของฉันเบิกบานสดใส เต็มกำลังไปด้วยความมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันจึงเป็นคนที่มีสภาวะจิตใจ ที่มีพลังงานสูง ฉันเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในชีวิต ฉันเป็นคนที่ลงมือทำทันที ฉันเป็นคนที่รัก passion ของฉัน ฉันรักงานของฉัน ฉันลงมือทำทุกๆวัน ทุกๆวัน มีแต่ความประสบความสำเร็จด้านการงาน การเงินจึงหลั่งไหลมาหาฉันอย่างง่ายดาย ฉันทำงานฉันเสร็จในทุกๆวัน และมีประสิทธิภาพในทุกๆงาน ฉันเป็นคนที่มีความก้าวหน้าในชีวิต ฉันประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง ฉันเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ ฉันเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูง ฉันมีประสิทธิภาพยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมีการโฟกัสอย่างยอดเยี่ยม ฉันมีพลังแห่งการจดจ่ออย่างยอดเยี่ยม ฉันมีพลังสมาธิเป็นที่หนึ่ง ฉันมีการตัดสินใจอย่างยอดเยี่ยม ฉันเจรจาโน้มน้าวใจเก่งอย่างยอดเยี่ยม ฉันปิดการขายเก่งอย่างยอดเยี่ยม ฉันทำมาค้าขายดีทุกๆวัน ฉันได้รับเงินมหาศาลมากมายในทุกๆวัน ขอบคุณการงานของฉัน ขอบคุณเจ้านายของฉัน ขอบคุณลูกน้องของฉัน ขอบคุณทีมงานของฉัน ขอบคุณครอบครัว คนที่รักของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณในวันนี้ที่ฉันโชคดีจริงๆ ที่ชีวิตฉันได้ผ่านมาอีกวัน อย่างปลอดภัย และขอบคุณตัวเองเหลือเกิน ที่มีความโชคดี ขอบคุณตัวเองที่ในวันนี้ ท้ายที่สุดทุกเรื่องก็ผ่านไปด้วยดี ทุกนาทีที่ผ่าน ฉันเจอแต่เรื่องโชคดีทั้งวัน และฉันเชื่อว่า พรุ่งนี้ฉันจะได้รับโชคดีอีกเป็นล้านเท่า และฉันเชื่อว่า พรุ่งนี้จักรวาลนำเงินมหาศาลมาให้ฉันอีกเช่นเคย ฉันเป็นคนที่โชคดีที่สุด ที่จักรวาลชี้แนะหนทางสู่ความสำเร็จและความมั่งคั่งให้ในทุกๆวัน ขอบคุณตัวเองในวันนี้ที่เจอแต่คนรัก คนเอาใจใส่ เจอแต่คนดูแล และนำเงินมหาศาลมาให้กับฉัน ขอบคุณสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงของฉัน ทำให้ฉันมีความเหลือเฟือแห่งร่างกาย ขอบคุณความสัมพันธ์อันมหัศจรรย์ที่ทำให้ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ขอบคุณการงานของฉันที่ทำให้ฉันมีอิสรภาพทางการเงินและเวลา ขอบคุณการเดินทางของฉันในทุกๆวัน มีแต่ปาฏิหาริย์ในชีวิต ขอบคุณอากาศที่ฉันหายใจ ที่ทำให้ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่งคั่งแห่งจักรวาล ขอบคุณผลลัพธ์ทางการเงินในวันนี้ ที่ทำให้ฉันมีเงินเต็มกระเป๋าไปหมด ขอบคุณความจำอัจฉริยะของฉัน ที่ทำให้ฉันมีความจำที่สุดยอดเหนือมนุษย์ ชาญฉลาดเหนือมนุษย์ ขอบคุณเงินทั้งหมดที่ฉันเคยได้รับมาตลอดทั้งชีวิต ขอบคุณเงินทั้งหมดที่ฉันได้รับมาในวันนี้ ขอบคุณสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในวันนี้ ฉันเป็นบุคคลสำคัญที่มั่งคั่งเหลือเฟือของโลกใบนี้ ฉันรักตัวเองด้วยหัวใจของฉัน ฉันเป็นคนที่โชคดีที่สุด ฉันคือสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นมาบนโลกนี้ ฉันเป็นคนคิดบวก ฉันเป็นคนคิดดี ฉันมองเห็นสิ่งต่างๆเป็นโอกาสเต็มไปหมด สิ่งที่ฉันมองเห็น มีแต่เงินทอง มีแต่ความมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันพบรอยยิ้มที่สดใส ทุกๆวัน ฉันคือความสุขแห่งโลกใบนี้ ชีวิตฉันทุกๆวัน เต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง แห่งความสร้างสรรค์ เชื่อมั่น และศรัทธาในตัวเอง ฉันเป็นคนที่มีพลังงานสูง ฉันมีศักยภาพสูง ฉันมีความสามารถรอบด้าน ด้วยพลังที่ฉันมีอยู่นี้ ฉันเป็นอะไรก็ได้ที่ฉันปรารถนา ฉันเสกสร้างเนรมิตชีวิตของฉันเอง ฉันรู้สึกดีกับตัวเองทุกๆวัน ฉันรู้สึกกระปรี้กระเปร่าในทุกๆวัน ฉันรู้สึกสดชื่นทุกๆวัน ฉันมีพลังมากมายเหลือเกิน ฉันอยากได้อะไรฉันก็ได้ ฉันมีความสุขกับชีวิตฉันทุกๆวัน ฉันมีในสิ่งที่ฉันต้องการ ไม่ว่าฉันจะต้องการอะไร ฉันสามารถเสกสร้างเนรมิตให้ได้ทันที ฉันมีความสุขตอนนี้ ฉันสำนึกรู้คุณต่อทุกสิ่งในวันนี้ ชีวิตฉันไปได้สวย ชีวิตฉันก้าวหน้าไปได้ดี ธุรกิจฉันไปได้สวย ธุรกิจฉันกำลังเติบโต ธุรกิจของฉันสร้างเงินมหาศาลให้กับฉัน ฉันอนุญาตให้จิตใต้สำนึก เบิกสมบัติจากจักรวาลมาให้กับฉัน ทุกๆวัน ทุกๆเวลา ทุกๆวัน ฉันจึงได้รับเงินมากมายเข้าบัญชีอยู่เสมอ ฉันอนุญาตให้ตัวเองร่ำรวยมหาศาลได้ เท่าที่อยากรวย ฉันอนุญาตให้ตัวเองมีอิสรภาพทางการเงินมากมาย เท่าที่อยากจะมี ฉันอนุญาตให้ตัวเองเป็นได้ทุกอย่างที่ฉันอยากจะเป็น ฉันอนุญาตให้ตัวเองทำทุกอย่างที่ฉันอยากจะทำ ฉันอนุญาตให้ตัวเองสำเร็จได้ในทุกๆเรื่องที่ฉันอยากจะสำเร็จ ฉันเป็นคนหน้าตาดี ผิวพรรณดี เพราะเซลล์ผิวของฉันเป็นเซลล์ผิวของคนอายุ 20 ใช่แล้ว ฉันเป็นคนที่หน้าเด็กมากๆ เซลล์ในร่างกายฉัน และอวัยวะในร่างกายฉัน มีความสุขทุกๆวัน จึงทำให้ฉันมีออร่ามหาเศรษฐี เปล่งประกายทุกๆวัน ฉันทำวันนี้ดีที่สุดแล้ว ฉันมีความสุขอยู่กับความร่ำรวยของฉัน ฉันมีความสุขอยู่กับปัจจุบันของฉัน ฉันรักปัจจุบันของฉัน ชีวิตของฉันช่างงดงามเหลือเกิน จักรวาลและผู้คนมากมาย สนับสนุนฉัน จักรวาลเคียงข้างฉัน และส่งสัญญาณให้ฉันมีไอเดีย มีความสร้างสรรค์ มีสติ ตระหนักรู้ ตื่นรู้ และมีความคิดในการทำเงินล้านได้เสมอ ฉันมีความสุขใจ ฉันมีความมั่งคั่ง ฉันมีความตื่นเต้นกับปาฏิหาริย์ในทุกๆวัน ฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนที่มีศักยภาพ ฉันเชื่อมั่นในตนเอง ฉันเป็นคนกล้าหาญและเข้มแข็ง ไม่ว่าฉันตั้งใจจะทำอะไร ผลลัพธ์จะออกมาดียอดเยี่ยมเสมอ ฉันลิขิตชีวิตของฉันเอง ฉันมองเห็นเป้าหมายในชีวิตทุกๆวันอย่างยอดเยี่ยม ไม่ว่าฉันลงมือทำอะไร ทุกอย่างสำลิดผลในด้านดีไปหมด ฉันใช้ชีวิตอยู่ในปาฏิหาริย์ ฉันเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนโชคดีที่สุด ฉันเป็นคนที่มีความสุขในทุกๆเวลา ฉันเป็นคนที่มีเสน่ห์ ใครเห็นใครก็รัก ฉันเป็นคนที่มีเสน่ห์ ใครเห็นใครก็อยากซื้อของด้วย ฉันเป็นที่รักของคนทุกคน ฉันอุดมสมบูรณ์ไปด้วยความมั่งคั่ง อย่างเหลือเฟือ ฉันมีอิสรภาพทางการเงินและเวลา ทุกๆวัน ฉันได้พบเจอแต่กัลยาณมิตรที่ยอดเยี่ยม ธุรกิจของฉันประสบความสำเร็จอย่างมากมายในทุกๆวัน ยอดขายของฉันเพิ่มพูนขึ้นมหาศาล มียอดเงินโอนเข้ามาในบัญชีอย่างไม่ขาดสายและมากขึ้น มากขึ้น ฉันเป็นที่รักของจักรวาล ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดทอง ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดโอกาส ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดสุขภาพที่แข็งแรง ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความอุดมสมบูรณ์แห่งชีวิต ขอบคุณจำนวนเงินมหาศาล ที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉันทุกๆวัน อย่างง่ายดาย ขอบคุณความอุดมสมบูรณ์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยที่เกิดขึ้นกับฉันทุกๆวันทุกๆเวลา ขอบคุณโอกาสดีๆในชีวิตที่ปรากฏตรงหน้าฉันทุกๆวันทุกๆเวลา ทุกสิ่งที่ฉันปรารถนา เป็นจริงอย่างรวดเร็วทันใจ เพราะฉันคือ คนโปรดของจักรวาล ทุกๆนาทีของทุกวัน เงินจำนวนนับล้านล้าน กำลังหลั่งไหลมาสู่ตัวฉัน ในทันทีทันใด ด้วยความพยายามเพียงน้อยนิด และเป็นธรรมชาติที่สุด เงินจำนวนหลายล้านบาท กำลังหลั่งไหลมาสู่ตัวฉันตลอดเวลา ทุกๆวัน ทุกๆวัน ขอบคุณตัวฉันเองที่ไปต่อด้านดีเสมอ และพัฒนาตัวเองอย่างไม่หยุดยั้ง ขอบคุณความตั้งใจ มุ่งมั่นในการเรียนรู้ของฉัน ขอบคุณครูบาอาจารย์ของฉันทุกๆคน ที่สะสมวิชาความรู้ให้กับฉัน ให้ฉันได้เป็นคนที่เก่งและยอดเยี่ยมที่สุด ขอบคุณปาฏิหาริย์แห่งชีวิตของฉัน ทำให้ฉันได้ตื่นรู้ในกฎจักรวาล กฎแรงดึงดูด ขอบคุณกฎแรงดึงดูด ที่สนับสนุนให้ฉันมีความคิดด้านดี มีพลังไปต่อด้านดี และได้รับสิ่งดีมากมาย ขอบคุณผู้คนมากมายรอบๆตัวฉัน ขอบคุณครอบครัว ขอบคุณกัลยาณมิตรของฉันทุกๆคน ที่ส่งพลังด้านบวกให้กับฉัน ฉันรับรู้ถึงความรัก และความปรารถนาดีของทุกๆคน ขอบคุณลูกค้าที่สนับสนุนฉัน ขอบคุณลูกค้าที่นำเงินมาให้ฉันอย่างมากมาย ทำให้ธุรกิจของฉันรุ่งเรือง เฟื่องฟูในทุกๆวินาที ขอบคุณร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ของฉัน ที่สนับสนุนให้ฉัน มีพลังไปต่อด้านดี และลงมือทำสิ่งที่ดีทุกๆวัน ทุกๆเวลา ขอบคุณตัวฉันเอง ที่พัฒนาตัวเองในด้านที่ดีสม่ำเสมอ ขอบคุณการเงินของฉัน เงินแห่งความสุข เงินล้านของฉัน ที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉันมากมายมหาศาล ขอบคุณเงินมหาศาล ฉันคู่ควรกับเงินล้าน ฉันเป็นอภิมหาเศรษฐี ขอบคุณการงานที่ยอดเยี่ยมของฉัน ขอบคุณงานที่สร้างเงินล้านให้กับฉันอย่างง่ายดาย ขอบคุณตัวฉันเองที่ลงมือทำในเนื้องานของฉันอย่างละเอียด ในทุกๆวินาที ฉันทำงานด้วยความรัก ความตั้งใจ ฉันจึงได้รับผลตอบแทน มีมูลค่าสูงเสมอ ในทุกๆวัน ฉันเต็มไปด้วยความรัก เต็มไปด้วยความสุข ผู้คนมากมายสนับสนุนให้ฉันเจริญรุ่งเรือง เฟื่องฟูประสบความสำเร็จได้แบบง่ายๆสบายๆ ขอบคุณผู้คนทั้งโลกที่ให้การสนับสนุนฉันในการไปต่อด้านดีของฉัน ขอบคุณที่ฉันเต็มใจพัฒนาตัวเองให้ร่ำรวยมหาศาล และเป็นอัจฉริยะอยู่ตลอดเวลา ผู้คนทั่วโลก ต่างชื่นชมและยินดีปรีดาไปกับฉัน ในพัฒนาการที่อัจฉริยะของฉัน ฉันเป็นเทพเจ้าแห่งจักรวาล ฉันเป็นเจ้านายของเงินตรา ฉันเป็นเจ้านายของอารมณ์ ฉันเป็นเจ้านายของแรงดึงดูด ฉันเป็นเจ้านายของชีวิต ขอบคุณที่ฉันพัฒนาตัวเองมาถึงจุดนี้ ขอบคุณการไปต่อด้านดีของฉันตลอดเวลา ขอบคุณการแบ่งปันที่ยิ่งใหญ่ของฉันในทุกๆวัน ที่ทำให้ผู้คนได้ตื่นรู้ และมีชีวิตที่ดีขึ้น เช่นเดียวกับฉัน ขอบคุณพลังแห่งการยืนหยัด ขอบคุณความคิดด้านดีของฉัน ขอบคุณการไปต่อของฉัน ขอบคุณจิตใจที่กล้าหาญของฉัน ที่ทำให้ฉันพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา ขอบคุณจักรวาลที่รักและสนับสนุนฉันตลอดเวลา ฉันคือผู้สร้างปาฏิหาริย์แห่งชีวิต ขอบคุณ ฉันมีอิสรภาพทางการเงินเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณ ฉันมีอิสรภาพแห่งชีวิตเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณ ฉันมีอิสรภาพทางเวลาเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันใช้จ่ายออกไป ทุกๆครั้งที่มีการใช้จ่ายในวันนี้ เงินจะย้อนกลับเข้ามาหาฉัน1 ล้านเท่าขึ้นไปเสมอ ฉันเป็นคนโชคดีด้านการเงิน ฉันมีเงินล้านในบัญชีเรียบร้อยแล้ว ฉันมีรายได้จากทุกทิศทาง เงินเข้าบัญชีของฉันอย่างง่ายดาย ในทุกๆวันหรือทุกเวลาที่ฉันต้องการ ฉันมีความสุข ร่าเริงสดใสในตัวฉัน ขอบคุณเด็ก5 ขวบในตัวฉัน ที่เสกสร้างเนรมิตปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้นแบบง่ายๆสบายๆ มีความสุขอยู่ในนั้น มีความสดใสอยู่ในนั้น ขอบคุณสุขภาพที่แข็งแรงของฉัน ทุกๆอนูเซลล์ในร่างกาย มันทรงพลังเหลือเกิน ฉันเป็นต้นกำเนิด ในการดึงดูดเรื่องราวดีๆ ปาฏิหาริย์ดีๆ มาสู่ชีวิตฉัน ฉันเป็นผู้สร้างสิ่งมหัศจรรย์ในชีวิตฉัน ขอบคุณความอัจฉริยะในตัวฉัน ขอบคุณหัวใจอันแกร่งกล้าของฉัน ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของฉัน ที่ร่าเริง สดใส เบิกบาน ฉันมีความสุขที่สุด ฉันเป็นคนโชคดีที่สุด ฉันเป็นคนร่ำรวยที่สุด ฉันเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในโลกเลย ทุกๆวัน ฉันมีความสุขสดใส ร่าเริง เบิกบาน มีความสุข เพราะจักรวาลเอื้อแต่โอกาสดีๆ การงานดีๆ ความสัมพันธ์ดีๆ การเงินดีๆ ให้กับฉัน ทุกๆวัน ฉันดึงดูดเรื่องราวดีๆ ทุกสิ่งที่ปรารถนาเข้ามาหาฉัน แบบง่ายๆสบายๆ ขอบคุณมหาเศรษฐีทั่วโลก นำเงินมาให้กับฉันอย่างมากมาย มีคนนำเงินล้านมาให้ฉัน อย่างมากมาย ผู้คนมากมาย หลั่งไหลเข้ามาสนับสนุนฉัน สนับสนุนธุรกิจของฉัน สนับสนุนสินค้าและบริการของฉัน ทำให้ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกๆวัน เงินเต็มกระเป๋าของฉัน เงินล้นในบัญชีของฉัน ฉันมีความมั่งคั่งเหลือเฟือ ทุกๆขณะ เซลล์ของฉัน มีความสุขที่สุดในโลก ฉันเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในโลก ฉันสดใสร่าเริงเบิกบาน ขอบคุณจักรวาลทำให้ฉันมีโอกาสใหม่ๆอยู่เสมอ ขอบคุณความสดใสในทุกๆวันทำให้ฉันมีความปิติยินดีและดึงดูดเงินมหาศาลมาด้วยความสุข เงินเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ขอบคุณจักรวาลดูแลคนในครอบครัวของฉันด้วย ขอบคุณจักรวาลดูแลคนรักของฉันด้วย ขอบคุณความอุดมสมบูรณ์แห่งชีวิต ที่ทำให้ฉันมีความสุขความเจริญ ชีวิตของฉันเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟู เพิ่มพูนทวีคูณขึ้นทุกๆวินาที ขอบคุณจักรวาลที่รักและสนับสนุนฉัน ในทุกๆวัน ฉันคือนักสร้างปาฏิหาริย์ตัวยง ฉันคือคนโปรดของจักรวาล จักรวาลรักฉันที่สุด จึงทำให้ฉันประสบความสำเร็จที่สุด ขอบคุณปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของฉันทุกๆขณะ ฉันมีชีวิตที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณความรู้ความสามารถของฉัน เพิ่มพูนทวีคูณทุกวินาที ฉันมีผลลัพธ์อันยิ่งใหญ่ ฉันมีเงินล้านเดินทางมาหาฉันอย่างง่ายดาย ขอบคุณชีวิตของฉัน ที่มีความสุขอย่างน่าอัศจรรย์ใจ ขอบคุณจักรวาลที่สนับสนุนฉัน ให้ประสบความสำเร็จอย่างง่ายๆสบายๆ ขอบคุณความรู้ความสามารถของฉัน ที่เจริญรุ่งเรือง เฟื่องฟูไม่รู้จบ ฉันเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณฉันที่มีคนรักตลอดเวลา ขอบคุณความเจริญรุ่งเรืองที่เกิดขึ้นกับฉัน ทุกๆวัน ทุกๆเวลา ฉันโชคดีที่สุด ฉันมีความสุขที่สุด ฉันมีคุณภาพชีวิตที่ยอดเยี่ยม จักรวาลแห่งนี้รักฉันเป็นที่สุด ฉันมีผลลัพธ์อันยิ่งใหญ่ ฉันมีเงินมหาศาล ฉันเป็นอภิมหาเศรษฐี ฉันคือคนสำเร็จระดับโลก ผู้คนมากมายสนับสนุนฉัน ทำให้ธุรกิจของฉันประสบความสำเร็จ ฉันรักและศรัทธาในตัวเอง จักรวาลก็รักฉันเช่นเดียวกัน จักรวาลสร้างสรรค์ ให้ชีวิตของฉันพบแต่ความมั่งคั่งเหลือเฟือเท่านั้น ฉันขายดีทุกวัน ฉันได้รับเงินล้านเข้าบัญชีทุกๆวัน ผู้คนมากมายนำเงินมาให้ฉันทุกๆวัน ฉันร่ำรวยแล้ว เงินล้านมาหาฉันแล้ว เงินล้านเข้ามาแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณความอุดมสมบูรณ์ และพรุ่งนี้เช้า ตื่นขึ้นมามีข่าวดีทางด้านการเงิน การงาน สุขภาพ ความสัมพันธ์ ตื่นขึ้นมาฉันได้รับ inbox แต่เช้า เกี่ยวกับการขายของฉัน ฉันได้รับเงินค่าสินค้าและบริการอย่างมหาศาล ตั้งแต่เช้าจรดเย็น พรุ่งนี้เช้าฉันได้ยินข่าวดี เกี่ยวกับด้านการเงิน การงาน ขอบคุณจักรวาลที่ส่งเงินล้านมาล่วงหน้าให้กับฉัน ฉันเต็มใจรับ ฉันอนุญาตให้จิตใต้สำนึก เปิดรับความอุดมสมบูรณ์ และความมั่งคั่งเหลือเฟือจากจักรวาล ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ฉันคืออภิมหาเศรษฐี ขอบคุณ